คุณหมอคะอยากให้คุณหมอ rate คะแนนความแซ่บของตัวเองให้กี่คะแนนคะเต็มสิบความแซ่บของคุณหมอเนี่ยเปรียบเป็นเมนูอะไรคะ
หนึ่งละกันครับ เป็นโจ๊กหมูสับใส่ไข่ครับผม มีพริกไทยนิดหน่อยเด็กกินได้ผู้ใหญ่กินดีครับ
ผมให้แค่ประมาณสักหกเจ็ดละกันเป็นสาย soft หวานครับ ผมให้เป็นแกงเขียวหวานครับ มีความแบบนุ่มๆ แต่ก็แอบเผ็ดนิดนึง
โอ้โห ให้ rate คะแนนตัวเองด้วย ขอสัก เก้า แล้วกันนะครับผม ข้าวยำไก่แซ่บครับ เต็ม สิบ ให้ สิบเอ็ด มาจากภาคเหนือนะครับ ก็เลยต้องเป็นน้ำพริกหนุ่ม แบบเผ็ดกลางๆไม่เอาครับต้องเผ็ดสุดๆ
ศูนย์ก็ได้ครับว่าไม่ใช่คนแซ่บแต่ว่าเป็นคน cool ๆคิดว่าเป็นสมูทตี้ครับซาบซ่าครับกินเร็วไม่ได้แต่ว่ากินง่าย
เต็มสิบให้สักประมาณหกละกันเราจะได้ดูถ่อมตัวนิดนึง <laughs> เป็นต้มยำกุ้งน้ำใสละกัน
แต่ต้มยำกุ้งมันแซ่บนะ
มันก็มีเผ็ดน้อยไง <laughs> ไม่เผ็ดเยอะเน้นแบบเปรี้ยวๆ
ให้ศูนย์เป็นคนจืดๆเป็นคนไม่แซ่บเออเมื่อกี้จืดๆเป็นแกงจืดแกงจืดแบบไม่มีหมูสับด้วย <laughs> เป็นมังสวิรัติ เป็นแกงจืดแต่ว่าชอบกินต้มยำนะครับชอบกินแซ่บๆ <laughs> อ่ะเป็นจับฉ่ายก็ได้คิดว่าเป็นทุกอย่างให้ทุกคนแล้วนี่